รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พุทธปัญญาภิรมย์รายการธรรมะที่จะมาเติมเต็มความอภิรมย์ให้กับสมาชิกทุกคนในครอบครัว
โดยวันนี้ค่ะท่านพระครูปลัดอังกูลโชตโกเจ้าอาวาสวัดเขาบางพระจังหวัดชลบุรีมีเรื่องราวน่าสนใจมาชวนให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณากันกับหัวข้อ ธรรมะรักษาไปติดตามกันเลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ที่เราท่านทั้งหลาย ต่าง มีความระลึก นึกถึงในคำสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันนี้ และธรรมะรักษา เราจะรักษาอะไร เราก็ต้องรักษาใจของเรา นะ รักษาใจรักษาจิต นะเหมือนที่ว่า จิตเป็นนาย กายเป็นเบา นะ จิตของเราสามารถ เป็นนายสามารถบังคับให้เรานั้นทำอะไรได้แต่กายเราเป็นเบาเป็นผู้ใช้ นะ แต่เป็นผู้หญิงก็ดีนะ มีเบาจริงๆอยู่ที่บ้านนะ <laughs> สามารถให้จิตเบาทำให้เราได้นะ เจ้าเบาของเราอะนะ <laughs> จิตเป็นนายกายเป็นเบา ผู้หญิงถือว่าเป็นเพศที่มี เบาใช้ทั้งกายและนอกกายนะ เพราะว่าเราท่านทั้งหลาย นะจิตเป็นนายกายเป็นเบา นะ และเราท่านทั้งหลายก็ได้มาฟัง กันมาเยอะ และเราท่านทั้งหลายจะอยู่ในสังคมนี้ต้องมี หิริคือความละอาย ต่อบาปกุศล นะ เราท่านทั้งหลายทำแล้วทำไม่ดีไม่มีใครรู้หรอกเรารู้เอง นะเรารู้เอง โอตตัปปะคือความเกรงกลัว นะเกรงกลัว เกรงกลัวว่าทำแล้วเหตุนั้นน่ะมันจะ ตกแก่เราแน่นอนเป็นแน่แท้ ในการที่เราท่านทั้งหลาย ที่จะ สิ่งที่เราทำแล้วเกิดความละอายเราก็ไม่ทำในการที่จะดำเนินชีวิตให้เป็นไปให้ดีที่สุด นะแล้วก็ให้ท่านทั้งหลาย มี โสรจะ คือความเสงี่ยม เจียมตัวเจียมตนในสิ่งที่ เราท่านทั้งหลายมากระทบเราต้อง มีให้ดี และมีขันติ นะ คือความอดทนอดกลั้น หลักธรรมที่ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสเตือน นะเราท่านทั้งหลายในเบื้องต้น คือสติ กับสัพพัญญะ นะนั่นเอง ในการดำเนินชีวิต นะของเราท่านทั้งหลาย นะแล้วก็ ความ ไม่ประมาท นะเราอย่าประมาท นะทรัพย์สินเงินทองต่างๆ ที่ เรามีอยู่ในขณะนี้ เราก็ต้องบริหารจัดการ นะในสิ่งที่มีที่เป็นให้ได้ และ หลัก ของการผู้มีศีล นะศีลของเรา เป็นปุถุชน เป็น ปุถุชนผู้เป็นฆราวาส ก็ควร มีศีลห้า นะศีลห้านั่นเอง ศีลห้า ที่ว่าตั้งแต่เคารพแรกนะโมสามจบคือการนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลส นะศีลห้าไอ้นะโมสามจบนี้คือการนอบน้อม แต่นะโมแค่ บทเดียวเนี่ยเรากล่าวถึงเทวดาทั้งห้าองค์คือมีพระราหูเป็นต้น นะ แล้วทำไมต้องศักดิ์สิทธิ์นะแค่นะโมสามจบนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์พอแล้วใครสวดมนต์ได้ไม่ได้ก่อนนอนนะโมสามจบก็ถือว่าเรานั้นได้สวดได้มีสติแล้ว นะ และเสร็จเราก็สมาทานไตรสรณคมที่ว่า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกของเราตลอดชีวิตแม้เคารพที่หนึ่งเคารพที่สอง และเคารพที่สามนั่นเอง และ ละเว้นนะ ละเว้นเวรภัยทั้งห้าประการที่ว่าไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักของเขาไม่ผิดลูกผิดเมีย นะไม่ พูดปดมดเท็จ ไม่ ดื่มสุราและของเมลัยต่างๆนะ ที่แล้วก็รวมความของศีลไว้ว่าอิมานิ ปัญจะ ปัญจะคือห้า สีเล นะสุขติงยันติ ผู้ใดมีศีล ผู้นั้น รับแต่ความสุข ผู้ใดไม่มีศีลผู้นั้น รับแต่ความทุกข์ สีเลนะโภคะสัมปทา โภคะคือโภคทรัพย์มาที่ เราท่านทั้งหลายมีอยู่คือ เงินทองข้าวของเครื่องใช้ที่มีอยู่ จมว่าเรารวยแล้ว เรามีแล้ว เราทำได้แล้ว แต่เราเอา เงินหรือปัจจัยต่างๆไปใช้ในทางที่ผิดศีล มันก็มาลายมันสามารถมาลายหายสิ้นไป นั่นเอง สีเลนะ นิพพุติงยันติศีลห้าที่มีอยู่ ที่เป็นปุถุชนก็มีศีลห้าเป็นพระสงฆ์องค์เณรก็มีศีล10แม่ชีก็ศีล8พระ227เป็นต้น ศีลห้าก็พาเราท่านทั้งหลาย ไปนิพพานคือความสุขได้เช่นกัน เราท่านทั้งหลาย บุญในที่นี้ บุญเป็นชื่อของความสุข เราทำอะไรแล้วมีความสุข ชื่อว่าบุญ เราทำอะไรแล้วมีความทุกข์กายของเราเอง นะแล้วไปเดือดร้อนคนอื่น นะชื่อว่าเรานั้นไม่ทำบุญ บุญเป็นของกายสิทธิ์ นะเราท่านทั้งหลาย นั่งอยู่ตรงนี้ มีอาการครบ32เดินเหินได้สะดวกก็ถือว่า ได้บุญได้มีบุญ มีอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ภายใน ที่ สามารถ ดำรงตนอยู่ได้และประกอบสัมมาอาชีพ ที่สุจริตอยู่ได้ นะแล้วก็ถือว่าเรานั้นดวงดี และโชคดีด้วย ที่ได้เกิดมาชาติหนึ่ง ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า นะเพราะศาสนา นั้นดำเนินมาแล้ว 2,565 พรรษา และเราท่านทั้งหลาย ก็มาเป็นผู้ประคับประคองพระศาสนานั้น มาช่วยกันในการที่จะ แกว่งหรือที่จะขับเคลื่อนกงล้อธรรมจักรเนี่ยให้ไปข้างหน้าในช่วงชีวิตหนึ่ง ที่ได้ เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เราท่านทั้งหลายถือว่า อยู่ใน บริษัทที่พระองค์ทรง ได้ จัดไว้ นะพระองค์ทรงว่าศาสนาของเรานั้น มีด้วยกัน4บริษัท นะบริษัทที่1ภิกษุ บริษัทที่2ภิกษุณี นะบริษัทที่3อุบาสก คือท่านชาย บริษัทที่4คืออุบาสิกาคือท่านหญิง นะ และตอนเนี้ย4บริษัทเนี้ย เหลือแค่3บริษัท นะถูกเทคโอเวอร์ไปแล้วบริษัทหนึ่ง นะคือภิกษุณีไม่มีแล้วในพระพุทธศาสนา และเราท่านลองคิดดูว่าเราเป็นอุบาสกก็ดีอุบาสิกาก็ดี ได้อยู่ดูแลใกล้พระศาสนาเนี่ย เรามีบุญขนาดไหน นะที่ได้ มาเจอพบพระพุทธศาสนาในที่นี้ นั่นเอง พระธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธองค์นั้น มี 84,000 พระธรรมขันธ์ แต่พระองค์ทรงย่นย่อ ให้พิสดารนั้น วางไว้3แบบ ด้วยกัน3ประการ นะเป็นพระสงฆ์ องค์สามเณร มีศีล ทำสมาธิ ปัญญาจึงเกิด นะ เป็นฆราวาสญาติโยม มีอะไร มีการให้ทาน มีการรักษาศีล และมีการภาวนา นะให้ทาน ในที่นี้ แม้ข้าวสักช้อน น้ำสักแก้ว นะโยมให้ กับพระสงฆ์ก็ดีให้กับเพื่อนบ้านก็ดีก็ถือเป็นการให้ทาน เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นทานอันบริสุทธิ์จากใจที่เราให้ หรือจะคิดว่าแค่คิดก็ได้บุญแล้วบุญก็เกิดแล้วนั่นเอง ในที่นี้ นะ อย่างศีลญาติโยมสาธุชน ก็ไม่เบียดเบียนเขาไม่ทำร้ายเขาก็ถือว่าเป็นการรักษาศีลนั่นเอง ในการภาวนา ที่ญาติโยมทำไปเมื่อสักครู่เพียงระยะเวลาสั้นๆนะหรือปัจจุบันขณะเนี้ยที่ฟังธรรมะบรรยาย ก็ถือว่าเราท่านทั้งหลาย ได้ภาวนา ให้เกิดเป็น บุญเป็นกุศล เพื่อจะ ต่อ ทรัพย์ ต่ออริยะ ของญาติโยมสาธุชนเนี่ย ให้ มีอายุมากขึ้นก็ดีมีทรัพย์มากขึ้นก็ดีในที่นี้ นะบางคนบางท่าน อาจจะ พูดว่าบางคนบางท่านรู้ว่า เรายังหนุ่มอยู่ยังสาวอยู่ ยังไม่ต้องเข้าวัดก็ได้ แต่ลองโยมคิดดูว่าถึงเวลาที่เราเข้าวัดไม่ไหว เราจะ ไปเข้ายังไงตอนที่เรายังหนุ่มยังสาวเนี่ยเราเก็บเกี่ยวบุญกุศลไปเรื่อยๆนะที่เราเท่าที่เราท่านทั้งหลายจะทำได้นั่นเอง นะเพียงแค่สละเวลาสักนิด นะอยู่บ้าน นะก่อนนอนก็ดี ก่อนออกจากบ้านก็ดีสวดมนต์ไหว้พระ นะทำบุญใส่บาตรเราไม่มีเวลาก็ ให้ญาติโยมสาธุชนหาขันสักใบแก้วก็ได้วางไว้ที่หัวนอนก็ได้ วางไว้ที่หิ้งพระก็ได้นะ เศษสตางค์นะใส่ไว้อธิษฐานแล้วก็ใส่ไว้ นะหรือกลับไปบ้านตอนเย็นก่อนจะนอนก็ใส่ไว้ เหมือนเป็นการทำบุญหยอดทาน นะเราท่านทั้งหลายจะบอกว่าไม่มีเวลาที่จะทำบุญ เวลาทำบุญมีอยู่ทุกชั่วขณะที่เราจะทำ หรือเราจะไม่ทำเท่านั้น นั่นเอง ธรรมะ คือธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัวของเราท่านทั้งหลายนั่นเอง นะธรรมะไม่ได้อยู่ไกล จากตัวเราเลยธรรมะของพระเจ้าคือธรรมชาติที่เกิดขึ้น นะ คนเกิดก่อน อาจจะตายก่อนก็ได้คนเกิดก่อนอาจจะตายที่หลังก็ได้แต่คนเกิดหลังอาจจะตายก่อนก็ได้ นะ ยกตัวอย่างเช่น นะญาติโยมสาธุชน สวมเสื้อผ้าบางคนต้อง สวมกางเกงก่อนแต่ถอดที่หลังนะเสื้อ ถอดก่อนนะเสื้อใส่ที่หลังสุดแต่ถอดก่อนเป็นแน่แท้นะดูให้ดูธรรมชาติที่ใกล้ตัวที่สุด นะลองดูธรรมชาติที่ใกล้ตัวที่เราท่านทั้งหลาย ได้ มี ให้เกิดขึ้นให้เป็นไปในการที่เราท่านทั้งหลาย มาฟังธรรมะ ก็เอาไป ขบไปคิด ไปพิจารณา ในธรรมะใกล้ๆตัว ไม่ต้องพิจารณาไปเรื่อยเพราะพระพุทธศาสนาเนี่ย สอนให้คนวิเคราะห์ ตามพิจารณาตามในสิ่งที่เกิดขึ้น นะในสิ่งที่มากระทบใจเราลองดูว่าสิ่งใดที่มากระทบใจ ทำให้เรานั้น เกิดความหงุดหงิดขุ่นเคือง เราก็หลบสักนิด มันก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเอง นะไอ้สิ่งที่ทำให้เราสุขใจ เราเสพมันไปมากๆเดี๋ยวถึงวันหนึ่งเวลาหนึ่ง เราก็ แค่นั้นเท่านั้นเองนะ ในการที่เราท่านทั้งหลาย ที่มาที่ฟังธรรมบรรยาย ก็ เอาหลักธรรมไป พิจารณาไต่ตอง วิเคราะห์นะ การที่มาฟังตรงนี้เป็นเพียงแค่ ให้เรานั้นรู้หลักรู้บาทรู้ฐาน แต่สิ่งที่โยมกลับไปจากห้องนี้แล้วก็เอาไป พิจารณาคิดตามบางคนบางท่าน เหมือนกับนักเรียนอะเรียนพอเรียนมาเสร็จปุ๊บก็ไปบ้านลืมเพราะคืนอาจารย์หมด นะเหมือนกับโยมมาฟังตรงเนี้ย โยมฟังเสร็จปุ๊บโยมออกไปโยมก็ลืม แต่โยมอย่าลืมคือ ให้ไปคิดไปพิจารณา ต่อคือมีสติอะไรคือสติกับสัมปชัญญะนั่นเอง ก็ เป็นเพียงธรรมะที่มาให้ สาระให้เกิดความ เป็นแก่นเป็นสาร เป็นชีวิตของทุกท่านในที่นี้ นะ เราท่านทั้งหลายก็ช่วยกันประคับประคอง รักษาใจรักษากายของเรานั้นให้ ได้ดี เพื่อ ให้ศาสนาของเรานั้นยั่งยืนต่อไป นะเพราะว่า พระพุทธองค์ทรง เป็นพุทธทำนายว่าศาสนาของเรานั้น จะมีอายุ 5,000 ปี แต่นี้มาถึงแล้ว 2,565 อายุการสมัยก็ถือว่ามาได้ กึ่งหนึ่งแล้วเราท่านทั้งหลาย ก็ถือว่าเกิดมาในยุค ครึ่งศาสนา นะญาติโยมสาธุชนก็ได้มี หลักธรรม คำสอนเพื่อ เอาไปเป็นแนวคิดแนวปฏิบัติแนวใช้ ชีวิตให้ดี ที่คุ้มค่า ที่สุดเท่าที่เราท่านทั้งหลายจะทำได้แล้วต้องทำให้ดีที่สุด นะ เพื่อ การบรรยาย จะให้เป็นไปและดีมากเท่าที่ควร เราท่านทั้งหลายจะทำได้สืบไป นะ ในสุดท้าย ท้ายสุด แห่งการบรรยาย ธรรมรักษา ในสุดท้ายท้ายสุดนี้ นะ อาตมาภาพ ขออ้างอิงอัญเชิญพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ แห่งองค์พระชินสีห์คุณพระโมคคัลลานะคุณพระสารีบุตรและคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และด้วยรัศมีกำลังฤทธิ์อันมีหลวงพ่อวัดเขาบางพระ และในบารมีบุรพกษัตริย์ศึกของประเทศ จงมารวมเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นภระวะเป็นปัจจัย ขอทุกคนทุกท่านนั้นจงปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคและปราศจากภัย แต่ขอจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาระ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ประสงค์จะนงหมายสิ่งใดไม่เหลือวิสัยแห่งมนุษย์พึงมีพึงได้แล้วไซนั้น ขอสิ่งนั้นพันสำเร็จพันสำเร็จพันสำเร็จ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
หวังว่าทุกท่านจะถูกใจกับธรรมสาระที่เรานำมาฝากกันนะคะ และช่วงหน้ายังมีอีกสาระน่าสดับที่คุณแม่ปรางรัตน์นำมาฝาก ไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ธรรมาภิวัตน์วันนี้ท่านเจ้าคุณพระเมธีวชิระกวีมีพุทธศาสนาสุภาษิตน่าคิดมาฝากให้พินิจเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
อกินจนังนานุปตันติทุกขาทุกย่อมไม่ตกถึงผู้หมดกังวล ธรรมดาผู้ที่มีความคิดกังวล จิตก็จะไปวนเวียนหรือปนอยู่กับเรื่องที่ตัวกังวลนั้น ใจแทนที่จะมีเครื่องยึดเหนี่ยวยึดเกาะ ก็ซัดสายไป หมายความว่า ความกังวลนั้นแหละก็ทำให้ตัวเราเองนี่ เดือดร้อน เพราะ ใจนั้นไม่สงบ พุทธศาสนานี้ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องการทำใจให้สงบ ถ้าใจสงบแล้ว ธรรมะอื่นๆ ก็จะเข้ามาเสริมมาเติม ถ้าใจนิ่งเป็นต้นเนี่ยเช่นถ้ามีสมาธิ ปัญญาก็จะเข้าประกอบ จากการจะจัดการอะไรก็ดีทีนี้ถ้าเกิดว่าใจไปกังวล คิดกังวลถึงเรื่องที่มีที่เป็น เช่นว่าถ้าเป็นชาวบ้านญาติโยมก็กังวลถึงเรื่อง ลูกหลานกังวลถึงเรื่องการงาน ก็ไม่สามารถจะเข้าถึงความสุขที่เรียกว่าสมาธิคือใจสงบนี้ได้ เพราะนั้นผู้ที่ใจกังวล ก็จะ มีแต่ความทุกข์ในทางตรงกันข้าม ถ้าผู้ที่ไม่กังวล ใจก็สบายมีสมาธิมีปัญญาเข้าประกอบ ก็ไม่ต้องทุกข์ร้อน สมด้วยพุทธภาษิตที่ ได้ยกขึ้นในเบื้องต้นนั้นว่าทุกข์ย่อมไม่ตกถึงผู้หมดกังวล แต่การจะหมดกังวลนั้นก็ไม่ได้หมายความว่า อยู่ดีๆก็จะหมดไปเองก็ต้องขึ้นต่อการจัดการ เช่นก็ต้องจัดการจาก หนึ่งก็มองอะไรตามเหตุปัจจัยมองอะไรด้วยมีปัญญาคิดประกอบกำกับ ไม่ใช่ปล่อยให้ตัวเองนั้นไหลเลื่อนลอยไปตามสถานการณ์จะมาเร่งเร้า เช่นยิ่งมีความกังวลอยู่แล้วก็ไม่ได้จัดการเรื่องความกังวลนั้นปล่อยให้สถานการณ์สิ่งเร้ารอบข้างเข้ามา เป็นตัวกำกับ เช่นเรื่องลูกก็กังวลอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้จัดการปัญหานั้นด้วยปัญหาอื่นๆก็เข้ามาเร่งเร้า ก็ยิ่งทำให้ทุกข์เรื่อยไปความกังวลนั้นก็ยิ่งหนักหน่วงขึ้นไป นั้นก็จึงให้ จัดการ เริ่มตั้งแต่พิจารณาหาเหตุแห่งความกังวลนั้นเหตุแห่งที่มาของปัญหานั้น แล้วก็จัดการไปตามเรื่องเหตุปัจจัย ถ้าใจเป็นสมาธิไร้ความกังวล ก็จะได้รับความสุข ในทางตรงกันข้ามถ้า ใจนั้น ไม่มีความกังวล ก็เป็นนั้นว่าอยู่ด้วยความสุขสบาย ถ้า ผู้ที่ยังกังวลอยู่ ก็จะต้องเป็นทุกข์อย่างนั้นแน่นอน เพราะฉะนั้นพุทธศาสนสุภาษิตที่ยกไว้ว่ากินจนังนานุปตันติทุกขาทุกย่อมไม่ตกถึงผู้หมดกังวลจึงเป็นพุทธศาสนสุภาษิตที่ควรนำไปปฏิบัติ
สำหรับคุณผู้ชมที่พลาดการรับชมตอนหนึ่งตอนใดของรายการ สามารถติดตามย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์และ QR Code ที่ขึ้นให้นี้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ
และสามารถติดตามกิจกรรมโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นได้ทาง Facebook Live Page cpall ทุกเที่ยงวันศุกร์ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ได้เวลาที่ปรางและน้องเป็นหนึ่งต้องขอลา มีความสุขกันมากๆนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ